เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว พลุไฟเป็นเหตุ โทษแบนอาจตามมา กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที หลังจบเกมที่สนามปทุมธานีสเตเดียม กับเหตุการณ์พลุแฟร์ของกลุ่มแฟนบอลฮาร์ดคอร์ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆทีมชาติไทย U17 กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจบเกมที่บรรดาทีมชาติไทย U17 ต่างเดินไปแสดงการขอบคุณแฟนๆที่มาให้กำลังใจถึงขอบสนาม พลุไฟสีแดงถูกจุดขึ้นท่ามกลางเสียงโห่ร้องและก่นด่าน้องๆไปในเวลาเดียวกัน เป็นการกระทำที่ผิดกฎของ AFC อย่างชัดเจน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับการกระทำที่ขัดต่อกฎของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย นี่ยังไม่จบกับเรื่องโทษแบนในฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่พัทยาที่บทลงโทษถูกปรับ 2.4 ล้านบาท ที่ยังอยู่ในช่วงการเจรจาต่อรองยื่นอุทธรณ์กันอยู่ กับเหตุการณ์ล่าสุดย่อมสุ่มเสี่ยงกับบทลงโทษที่อาจกระทบไปถึงเรื่องในสนามและเศรษฐกิจในวงการฟุตบอลของประเทศไทย ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เกมที่จะเล่นเป็นเกมเหย้าในรังของตัวเองอาจถูกสั่งแบน รวมไปถึงภาพลักษณ์การยื่นสิทธิ์ขอเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันของวงการกีฬารวมถึงอีเวนต์ต่างๆ อาจถูกมองข้ามไป ยิ่งล่าสุด นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อย่างพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง ประกาศยืนยันจะดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายอย่างแน่นอน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแน่นอน การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ยังไม่จบลง แม้ทีมชาติไทยจะตกรอบไปแล้วก็ตาม แน่นอนว่าการที่มีกลุ่มแฟนบอลฮาร์ดคอร์ พวกเขาเหล่านั้นย่อมมีส่วนในการผลักดันวงการฟุตบอลไทย ทำให้แฟนบอลอยากเข้าไปให้กำลังใจทีมชาติไทยถึงขอบสนาม และแฟนบอลก็มักอยากเข้าไปดื่มด่ำบรรยากาศการเชียร์ทีมบ้านเกิดอย่างสนุกสนาน และเก็บเป็นหนึ่งในโมเมนต์ในความทรงจำของแฟนบอล แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ที่มาพร้อมกับแสงพลุแฟร์พร้อมคำก่นด่าน้องๆของคนไม่กี่คน ยิ่งเป็นการทำลายกำลังใจของนักกีฬา เป็นเหตุการณ์ที่ดูใจร้ายเกินไปหน่อยนะครับ ที่ผลกระทบมันอาจร้ายแรงต่อผลการแข่งขันของพลพรรคช้างศึก และแฟนบอลก็อาจหมดโอกาสในการให้กำลังใจนักกีฬาของพวกเขา